น้องดีน่าลูกสาวคนเล็กของปุ้มเปรมสุดาค่ะ อ่านข่าวได้สมกับเป็นลูกสาวเทพีฝนฟ้าอากาศจริงๆนะคะพาชมชมหน้าน้องดีน่าลูกสาวคนเล็กของปุ้มเปรมสุดา เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ผู้ประกาศข่าวเท่านั้นแหละค่ะ แต่เธอเองนั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ entertain ได้สุดยอดมาก แถมตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วด้วยนะคะ มักจะนำความสุขเสียงหัวเราะมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ชมกันแบบไม่มีหยุดเลยกับล่าสุดนี้เองค่ะ ทางทีมงานเลยไม่พลาดนะคะจะพาทุกคนนั้นไปติดตามชีวิตของเธอมากขึ้น อาจจะเห็นมุมของเธอนั้นอยู่ในมุมแบบผู้ประกาศข่าวนะคะ แล้วก็เธอทำหน้าที่ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมด้วย มักเสนอไอเดียอะไรแปลกๆ เพื่อที่จะเอามานำเสนอให้มีความน่าสนใจ การดูทีวีเองนั้นก็จะไม่น่าเบื่อด้วยล่ะค่ะ นอกจากหน้าที่ผู้ประกาศข่าวแล้วสิ่งที่เธอทำและก็เป็นที่ชื่นชม นั่นก็คือการแต่งตัวที่สะดุดตาสะดุดใจแล้วค่ะ โดยรายการแบบรายงานสภาพฝนฟ้าอากาศทุกๆ ครั้งก็จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนดูอยู่ตลอดเลย เป็นภาพจำที่ทุกคนรักมากๆด้วยเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันนะก็คือชีวิตของเธอ โดยเธอเองตอนนี้ความรักสำหรับครอบครัวเองก็ดีมากๆด้วยแหละค่ะ ลูกของเธอเองกำลังน่ารักเลยนะคะสำหรับลูกสาวของเธออีกหนึ่งคนนั้นก็คือน้องดีน่านั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าครอบครัวเองในช่วงของการเรียนออนไลน์ทำให้ผู้ปกครองหลายคนเองก็พากันเครียดค่ะ ตัวลูกเองก็เครียด ซึ่งก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวปุ้มนะ ครอบครัวของปุ้มเนี่ยมีลูกสองคนคือน้องดีน่ายังเป็นเด็กเล็กด้วยคุณครูก็จะเน้นไปที่การทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเล่น การร้อง น้องดีน่าจะสนุกไปกับเพื่อนๆที่อยู่หน้าจอ ซึ่งเราเองก็ไม่ต้องดูแลมาก แต่พอมาดูแลเรื่องเรียนออนไลน์ของน้องดาต้าที่โตขึ้นอีกหน่อย คุณครูจะสอนเชิงวิชาการเราก็ต้องควบคุมแบบเข้มงวด ปกติผู้ปกครองมักจะคาดหวังกับการเรียนของลูกนำไปเปรียบเทียบกันกับเด็กอื่นๆทำให้น้องดาต้ารู้สึกกดดัน จากที่ไม่เคยสนุกกับการเรียนออนไลน์ ก็ยิ่งไม่อยากเรียนเลย ให้กำลังใจเวลาลูกเหนื่อยบ่อยครั้งที่ปุ้มเองเนี่ยสวมบทบาทผู้ประกาศข่าวฝนฟ้าอากาศมาทำให้ลูกผ่อนคลาย สถานการณ์มันดีขึ้น เราไม่ทะเลาะกับลูก ลูกก็ไม่เครียด เรียนสนุก จะว่าไปการเรียนออนไลน์มันก็ทำให้ปุ้มเองกับลูกได้มีโอกาสดูแลและเอาใจใส่กันมากขึ้น เห็นพัฒนาการของเขา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดยอดมากๆ ยังไงก็ต้องขอชื่นชมสำหรับคุณแม่และครอบครัวเลยค่ะ